โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะ สาธิตแล้วก็แนะนำการใช้งานตัว Buzzer นะครับ ตัว Buzzer เนี่ยก็จะมี 2 ขานะครับ จะมีขาสั้นกับขายาวนะครับ ขายาวจะเป็นบวกนะครับ ขาสั้นจะเป็นลบนะครับ หรือว่าจะสังเกตจาก mark ด้านบนนะครับ ก็จะมี บวกวงกลมอยู่นะครับ ตรงกับขานะครับ วิธีการทดสอบอุปกรณ์นะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ อันนี้จะใช้ไฟ 3-5 โวลต์นะครับผม โอเค ก็จะมีเส้นหนึ่งบวกนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง เป็น ground นะครับผม โอเค ลอง วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ ก็ให้ เอาไฟขาบวกนะครับ จิ้มไปที่ 3 โวลต์นะครับ แล้วก็ขา กาวนะครับ จิ้มไปที่กาวนะครับ แล้วมันจะมีเสียงครับ โอเค ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ใช้งานร่วมกับ ตัว NodeMCU นะครับ เราก็จะ ใช้งานที่ขา D5 นะครับ ตัวนี้ผมก็จะแนะนำที่ขา D5 นะครับ มันเป็นขาที่ ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับขา D5 โอเค นะครับ ไปส่วนขั้นตอนของการเขียนโค้ดนะครับ การเขียนโค้ดโปรแกรมนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับ ก็จะกำหนดนะครับ define buzzer pin นะครับ D5 นะครับ โอเค แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมจะพา print ค่าออกมาดูด้วยนะครับ serial.begin นะครับ 115200 นะครับ baud rate ที่เลือกใช้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้งาน pin mode นะครับ pin mode เนี่ยจะ เป็นการประกาศว่าขานี้นะครับเป็น input หรือ output นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะเป็น output นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะให้คำสั่ง digital write นะครับ เขียนข้อมูลลงไปในขานะครับ ตัวนี้เราเป็น active low นะครับ เบื้องต้นเราจะให้เป็น high นะครับ <coughs> หรือว่าจะ มาเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้เราก็จะใช้คำสั่งว่า on กับ off ก็ได้นะครับ on เนี่ยจะเป็น low นะครับ แล้วก็ off เนี่ยจะเป็น high แบบนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้เราก็จะใส่คำว่า off ไปนะครับ โอเค แล้วก็สร้างตัวแปรมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ต้องสร้างแล้วครับ ก็ เราก็จะใช้คำสั่ง digital write นะครับ ก็จะเขียนขานี้ลงไปนะครับ ให้มัน on สลับกับ off นะครับ แล้วก็หน่วงเวลา นะครับ ใช้คำสั่ง delay นะครับ 500 มิลลิวินาทีนะครับ ก็ copy แล้วก็วางลงไป จัดโค้ดกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดตัว T นะครับ จากนั้นเปลี่ยน on ให้เป็น off นะครับ แล้วก็ เราก็จะทำการ serial dot print ln นะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ อันนี้เราอาจจะ ให้มันเป็น buzzer on อย่างเงี้ยก็ได้ครับ เพื่อที่เราจะ ดูว่ามันสามารถใช้งานได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการ เช็คบอร์ดนะครับ บอร์ดที่ใช้จะเป็น NodeMCU นะครับ แล้วก็พอร์ตจะเป็นพอร์ต 15 นะครับ โอเค หลังจากนั้นทำการอัปโหลดครับ ในส่วนนี้นะครับ ระหว่างรอการอัปโหลดเนี่ย ก็เรามาดูข้อมูลก็ได้นะครับว่าข้อมูลมันวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ โอเค พอมัน อัปโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะ กระพริบเสียงของตัว buzzer นะครับ สมมุติว่าอยากได้ถี่ขึ้นนะครับ เราก็จะ ให้มันถี่ขึ้นได้นะครับ ก็ปรับ delay ลดลงนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค มันก็จะทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ผมถอดสายออกนะครับ มันเสียงดังนะครับ โอเค ก็การแนะนำการใช้ buzzer ร่วมกับตัว NodeMCU ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อยากให้ประยุกต์ไปแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ